สถานการณ์ที่บ้านเรานะครับมาดูเรื่องฟ้าเรื่องฝนกันหน่อยครับหลังจากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมารถก็สามารถที่จะกลับมาสัญจรได้บ้างแล้วครับ พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ในช่วงเช้าวานนี้กันก่อนครับหลังจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่คืน วันที่ 17 นะครับต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดน้ำไหลหลากเข้าทั่วเมืองระนองหลายพื้นที่ครับโดยจุดที่มีน้ำท่วมหนักก็อยู่ที่บริเวณถนนสะพานปลาถนนท่าเมืองและพื้นที่ริมคลองต่อเนื่องออกไปที่ทะเลนะครับ รวมถึงจุดบริการแช่น้ำร้อนของทางด้านเทศบาลเมืองระนองและรวมสปาน้ำแร่ร้อนของเอกชนซึ่งตั้งอยู่ริมคลองในสวนสาธารณะรักษาวารินครับก็มีน้ำทะลักขึ้นมาจากคลองหาดส้มแป้นเข้าท่วมเต็มพื้นที่จนต้องปิดให้บริการครับ ทีนี้พอถึงช่วงเย็นครับระดับน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าในพื้นที่ยังมีฝนตกเป็นช่วงๆสำหรับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบก็ได้มีการล้างทำความสะอาดบ้านแต่ก็ยังมีอีกหลายหลังครับที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดและยังคงมีกระสอบทรายวางกั้นน้ำเนี่ยวางไว้อยู่หน้าบ้านเพื่อป้องกันน้ำที่อาจจะไหลเข้าท่วมอีกครั้งในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา เพราะว่าทางสถานีอุตุนิยมวิทยายังมีการเตือนเรื่องของฝนตกหนักต่อเนื่องและจะมีน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงเวลาประมาณ 23:30 น.ของเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ โดยชาวตำบลเขานิเวศอำเภอเมืองระนองบอกว่าน้ำท่วมเมื่อช่วงเช้าวันนี้หนักสุดในรอบ 15 ปีครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าคลองระบายน้ำถูกบุกรุกทำให้การระบายน้ำลงสู่ทะเลทำได้ไม่เต็มที่ อีกทั้งยังไม่ได้รับการขุดลอกคลองและท่อระบายน้ำมานานหลายปีครับก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดำเนินการกับผู้ที่บุกรุกริมคลองสาธารณะด้วย ล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 19 นาฬิกาก็เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นคลองน้ำจืดตำบลน้ำจืดอำเภอกาบบุรีเข้าท่วมพื้นที่คลองน้ำจืดจนถึงบริเวณถนนเพชรเกษมเส้นทางลงพื้นที่ภาคใต้ โดยบริเวณสี่แยกอำเภอกาบบุรีพื้นที่รอยต่อจังหวัดชุมพรครับมีน้ำท่วมสูงเป็นระยะทางประมาณ500 เมตรระดับน้ำสูงกว่า 1 เมตรก็ทำให้รถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านได้นะครับส่งผลให้การจราจรติดขัดเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรโดยเฉพาะรถทัวร์รถบรรทุกต่างๆและรถน้ำมันต้องจอดอยู่จำนวนมากรวมทั้งบ้านเรือนประชาชนร้านค้าริมทางก็ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มถูกน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตรและมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก แต่ว่าในช่วงเวลาประมาณ 22:45 น.อย่างที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่ระดับน้ำเริ่มลดลงครับเจ้าหน้าที่จึงเริ่มปล่อยให้รถผ่านไปได้บ้างแล้วครับ
ต่อกันที่จังหวัดกระบี่นะคะแม้จะไม่ได้เกิดน้ำท่วมแต่ก็มีความเสียหายเกิดขึ้นเช่นกันค่ะอย่างที่ร้านอาหารในพื้นที่หมู่ 2 บ้านเกาะปูตำบลเกาะศรีบอยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ได้รับความเสียหายคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเสียหายจากลมที่พัดประมาณสัก5 นาที
โอ
แต่ลม้มันพัดแรงจริงๆนะคะเป็นลมพายุส่งผลให้กระเบื้องในร้านเนี่ยแตกเสียหายกว่า100 แผ่นประตูร้านพังเสียหายไปหลายบานมีผู้บาดเจ็บด้วย1คนจากเหตุกระเบื้องหล่นใส่ศีรษะนะคะนอกจากนี้ค่ะลมพัดแรงยังพัดหลังคาบ้านเรือนในพื้นที่หมู่ 2 เสียหายไปอีกประมาณ10 หลัง ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือชาวบ้านแล้วนะคะขณะที่เรือประมงขนาดเล็กและเรือไดหมึกต้องเร่งกลับเข้าฝั่งบริเวณอ่าวคลองจีลาดตำบลไสไทยอำเภอเมืองกระบี่เพราะเผชิญกับคลื่นลมแรงและต้องหยุดทำการประมงชั่วคราวค่ะ ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่และเจ้าท่ากระบี่ภูมิภาคสาขากระบี่ได้ออกประกาศเตือนประชาชนนะคะให้ระวังฝนตกหนักคลื่นลมแรงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้เพราะอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
ครับส่วนสภาพอากาศในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์นะครับว่าทุกภาคของไทยเลยจะยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งแต่ว่าที่อยากให้ระวังเป็นพิเศษก็คือภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางพื้นที่มีฝนตกหนักมากบางแห่งด้วยนะครับ